อกเอ๋ย เมื่อได้เคยประโลมเล่น ครั้นห่างเห็นแล้วก็ได้แต่เตือนโหย ยามดำเนินเดินดินอาดูรโดย โกบแต่โกยกอบทุกข์มาทับกาย
คุณปกรณ์
จำข้าไม่ได้หรือไร ข้าไอ้กองของเอ็ง เอ็งคงแปลกตาสิท่า กองทัพได้รับชัยกลับมา ข้าไม่ตาย และได้บูรบำเหน็จความดีความชอบ ข้ากลับมาแล้วตามสัญญาอีปิ่นเอ๋ย <laughs> ดูแต่เอ็งสิ กลายเป็นนางรำสำแดงละครเสียได้ ลูกเต้าเล่า ใครดูให้ ข้าอยากอุ้มลูกเต็มแก่และอีปิ่นเอ๋ย
คือ